สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ ประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง การเดินทางด้วยรถไฟจากกรุงเทพไปยังนครสวรรค์ใช้เวลา สี่ชั่วโมง สิบห้า นาที ถ้าเดินทางด้วยรถยนต์ใช้เวลา สามชั่วโมง ห้า นาที เดินทางด้วยรถไฟ และรถยนต์นะคะ ใช้เวลาต่างกันเท่าใดนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเขียนหน่วยของเวลาค่ะ หน่วยเป็นชั่วโมงแล้วก็หน่วยของนาทีเอาไว้บรรทัดที่หนึ่งเลยนะคะ บรรทัดที่สองให้นำสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ โดยใช้ เวลา ที่มากที่เวลาที่มากที่สุดนะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ ก็คือเดินทางจากกรุงเทพไปนครสวรรค์ด้วยรถไฟใช้เวลา สี่ชั่วโมงนะคะ กับอีก สิบห้า นาทีนะคะ สี่ เลขสี่นะคะ ไว้ที่ช่องชั่วโมงนะคะ แล้ว สิบห้า นะคะ ให้ไว้ที่ช่องของนาทีนะคะ บรรทัดที่สองให้เด็กๆเขียนว่าเดินทางจากกรุงเทพไปนครสวรรค์ด้วยรถยนต์นะคะ ใช้เวลาทั้งหมด สามชั่วโมงกับอีก ห้า นาทีนะคะ เลขสามอยู่ในช่องชั่วโมงตรงกับเลขสี่ และเลขห้าอยู่ในช่องนาทีนะคะ ให้ตรงกับ สิบห้า นะคะ โดย โดยห้ามีหลักอยู่หลักหน่วยใช่ไหมคะ ก็ต้องตรงกับ ต้อง ก็ต้องตรงกับหลักหน่วยนะคะ เด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ก่อนที่เราจะทำการ หานะคะ เมื่อเด็กๆได้ทำการตั้งตัวตั้งและตัวลบเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ห้ามลืมคือการขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ที่ตัวตัวลบใช่ไหมคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปดูต่ออีกว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ เด็กๆก็ใส่ลงไปในบรรทัดที่สาม ก็คือโจทย์ถามว่าเดินทางด้วยรถไฟและรถยนต์ใช้เวลาต่างกันเท่าใดนะคะ โดยขีดเส้นใต้สองเส้นไว้ที่ผลลัพธ์นะคะ ที่เราจะหากันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครู จะพาเด็กๆไปหาคำตอบกันนะคะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราจะมา ลบในหน่วยของนาทีก่อนนะคะ หน่วยของนาทีก็คือช่องนี้นะคะ เด็กๆ โดย ห้านะคะ ครูจะนำห้ามาลบกับห้านะคะ ห้าลบห้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆห้าลบห้า เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะคะ สีเหลืองมองไม่ค่อยชัดเนาะ ครูจะนำห้านะคะห้านะคะลบกับห้าเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆห้าลบห้าเหลือศูนย์นะคะ หนึ่งไม่มีตัวลบใช่ไหมคะก็ดึงหนึ่งลงมานะคะเพราะเพราะฉะนั้นสิบห้านาทีลบกับห้านาทีจะเหลือสิบนาทีนะคะเมื่อเราลบในหน่วยของนาทีเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปลบในหน่วยของชั่วโมงนะคะโดยนำสี่นะคะ ลบกับสามนะคะเมื่อสี่ลบกับสามจะเหลือหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ เดินทางด้วยรถไฟและรถยนต์ใช้เวลาต่างกันนะคะ หนึ่ง เขียนเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ สิบนะคะนาทีนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะเด็กๆยากไหมคะไม่ยากเลยเนาะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อที่สองกันเลยนะคะ โจทย์ข้อที่สองนะคะโจทย์บอกมาว่าลัดดานะคะประดิษฐ์ดอกไม้จำนวนหนึ่งเสร็จใช้เวลาหกชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็วิภานะคะประดิษฐ์ดอกไม้แบบเดียวกันนะคะใช้เวลาน้อยกว่าลัดดาอยู่สี่สิบห้านาทีนะคะ วิภาใช้เวลาประดิษฐ์ดอกไม้กี่ชั่วโมงแล้วก็กี่นาทีนะคะตรงนี้ เป็นโจทย์ทำไมคะโจทย์ถามใช่ไหมคะให้เราหาจำนวนชั่วโมงกับนาทีที่วิภาใช้ในการประดิษฐ์ดอกไม้นะคะอันดับที่หนึ่งเลยนะคะเราก็เขียนหน่วยรอเลยนะคะหน่วยเป็นชั่วโมงกับนาทีในบรรทัดที่หนึ่งนะคะต่อไปบรรทัดที่สองนะคะเราจะต้องนำ เวลาที่ลัดดา ใช้ประดิษฐ์ดอกไม้นะคะเป็นตัวตั้งนั่นก็คือหกชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็นำ เวลาที่วิภาใช้ในการประดิษฐ์ดอกไม้นะคะก็คือสี่สิบห้านาทีมาเป็นตัวลบเพื่อเราจะหาว่าวิภานั้นนะคะใช้เวลาประดิษฐ์ดอกไม้กี่ชั่วโมงแล้วก็กี่นาทีนะคะใส่เครื่องหมายให้เรียบร้อยนะคะขีดเส้นใต้ที่ตัวลบให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นที่ตัว ผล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 ลัพธ์ที่จะได้นะคะเด็กๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการลบกันเลยนะคะเด็กๆสิบห้านาทีนะคะลบกับสี่สิบห้านาทีนะคะเด็กๆบอกครูได้ไหมคะว่าสิบห้าลบสี่สิบห้าได้หรือไม่ สิบห้านะคะไม่สามารถลบกับสิบห้าได้ ขอโทษนะคะสิบห้านะคะไม่สามารถลบกับสี่สิบห้าได้เพราะสิบห้าน้อยกว่าสี่สิบห้า ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิบห้านะคะในหน่วยของนาทีจะต้องยืมหน่วยชั่วโมงมานะคะเด็กๆจะต้องยืมหน่วยของชั่วโมงมานะคะเมื่อหกนะคะถูกยืมไปหนึ่ง หกจะเหลือเท่าไหร่คะ หกจะเหลือห้านะคะ แล้วสิบห้า ยืมมาหนึ่งนะคะหนึ่งในที่นี้นะคะหมายถึงเท่าหมายถึงอะไรคะเด็กๆหนึ่งในที่นี้หมายถึง หมายถึงอะไรคะหมายถึงหกสิบนาทีนะคะยืมมาเนี่ยหมายถึงหกสิบนาทีนะคะแล้วเด็กๆนำหกสิบนะคะมาบวกกับสิบห้า เป็นเท่าไหร่คะ หกสิบบวกสิบห้าจะเป็นเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจากสิบห้านาทียืมมาหนึ่งชั่วโมงก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบห้านะคะ ก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบห้า นาทีนะคะ คราวนี้เจ็ดสิบห้าลบสิบห้าได้หรือยังคะเจ็ดสิบห้าลบสิบห้าได้แล้วนะคะเราก็ทำการลบได้เลยนั่นก็คือนำห้ากับห้ามาลบกันซึ่งอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะเมื่อห้าลบห้าจะเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆห้าลบห้าจะเหลือศูนย์นะคะ แล้วเด็กๆก็นำหลักสิบนั่นก็คือเจ็ดนำเจ็ดมาลบกับสี่เหลือ สาม ใช่ไหมคะ หกนะคะ ถูกยืมไปหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเหลือห้านะคะตรงนี้ไม่มีตัว ไม่มีตัวลบใช่ไหมคะเราก็ ดึงห้าลงมาได้เลยใช่ไหมคะก็จะเหลือห้าชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นวิภาใช้เวลาประดิษฐ์ดอกไม้ กี่ชั่วโมงคะเด็กๆ ห้าชั่วโมงใช่ไหมคะ ครูอาจจะเขียนไม่สวยนะคะเพราะคุณครูใช้เมาส์เขียนนะคะเด็กๆ ปึ๊บห้าชั่วโมงกับอีกกี่นาทีคะสามสิบนาทีเด็กๆห้ามลืมเลยนะคะเวลาที่เราเขียนคำตอบนั้นนะคะเราจะต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะ เห็นไหมคะข้อที่สองแล้วยากไหมคะไม่ยากเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สามกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ข้อที่สามโจทย์บอกว่าการแข่งขันวิ่งมาราธอนครั้งหนึ่งผู้ชนะเลิศใช้เวลาวิ่งสองชั่วโมงกับอีกยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ผู้ชนะเลิศใช้เวลาวิ่งน้อยกว่ารองชนะเลิศอยู่สี่สิบสามนาทีนะคะรองชนะเลิศใช้เวลาวิ่งมาราธอนเท่าใดนะคะอันดับแรกเลยนะคะบรรทัดที่หนึ่งเด็กๆก็เขียน หน่วยชั่วโมงกับนาทีไว้รอเลยนะคะเหมือนโจทย์ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองที่ผ่านมานะคะหลังจากนั้นเด็กๆก็นำเวลาของผู้ชนะเลิศนะคะที่ใช้วิ่ง มาเป็นตัวอะไรคะเด็กๆมาเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะผู้ชนะเลิศใช้เวลาวิ่งสองชั่วโมงกับอีกยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะแล้วเด็กๆก็มาดูนะคะว่าผู้ชนะเลิศนั้นใช้เวลาน้อยกว่ารองชนะเลิศอยู่สี่สิบสามนาทีนะคะนำมาเป็นตัวอะไรคะนำมาเป็นตัวลบใช่ไหมคะเพื่อที่จะหาว่ารองชนะเลิศนั้นใช้เวลาวิ่งมาราธอนกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะ เราก็นำมาลบกันโดยเราจะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะที่ตัว ที่ตัวลบนะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นใต้สองเส้นที่ผลอะไรคะ ผลลัพธ์ที่เราจะได้ใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการลบกันเลยนะคะ ข้อยี่สิบเจ็ดลบกับสี่สิบสามได้ไหมคะยี่สิบเจ็ดนะคะไม่สามารถลบกับสี่สิบสามได้นะคะเพราะว่ายี่สิบเจ็ดนั้นน้อยกว่า สี่สิบสามนะคะข้อนี้เด็กๆจะต้องทำการยืมนะคะโดยการยืมจากหน่วยชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นสองชั่วโมงนะคะเมื่อถูกยืมไปหนึ่งชั่วโมงนะคะสองก็จะเหลือหนึ่งนะคะ ยืมมาหนึ่งชั่วโมงนะคะเมื่อหนึ่งชั่วโมงมาอยู่ที่หลัก นาทีนะคะหนึ่งชั่วโมงก็จะกลายเป็นหกสิบนาทีนะคะแล้วเด็กๆก็เอาหกสิบนาทีนั้นนะคะมาบวกกับอีกยี่สิบเจ็ดนะคะ หกสิบบวกกับยี่สิบเจ็ดจะเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆจะเป็นแปดสิบ แปดสิบเจ็ดใช่ไหมคะ จะเป็นแปดสิบเจ็ดนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้นะคะก็จะเป็นแปดสิบเจ็ดนะคะ คราวนี้นำแปดสิบเจ็ดมาลบกับสี่สิบสามได้หรือยังคะได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะนำเจ็ดมาลบกับสามเหลือเท่าไหร่คะเจ็ดลบสามเหลือสี่แล้วเราก็นำแปดมาลบกับสี่เหลือ สี่นะคะ เมื่อเราลบในหน่วยของนาทีเสร็จแล้วเราก็ไปลบในหน่วยชั่วโมงเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีใช่ไหมคะตัวนี้ไม่มีเลขก็คือมีค่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็ดึงเลขหนึ่งลงมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นรองชนะเลิศใช้เวลาวิ่งมาราธอนนะคะหนึ่งชั่วโมง กับอีกสี่สิบสี่ นาทีนะคะ ยากไหมคะแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ สามข้อ ไม่ยากนะคะใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะจะนานหน่อยตอนที่เราเขียนโจทย์แล้วก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะแล้วก็โจทย์หาให้หา อะไรเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมาเฉลย แบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะวันวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะคุณครูขอจบ นะคะ การเฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ